ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมครับต่อสติแตกนะครับโอเควันนี้อยู่ใน game Bee Swarm เหมือนเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวขอมาพูดคุยกันเรื่อง quest BEESMAS ที่เป็น part 2นะครับว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะก็อย่างแรกเลยนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัว quest ของตัวBee Bear นะครับ นะเป็น quest ของตัว Bee Bear นะครับที่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ10 quest จากเดิมเนี่ยที่เราทำไป15 quest แล้วใช่ไหมครับที่ได้เป็นตัว Festive Bean นะครับหรือตัวFestive Bee นะครับหรือตัวเป็นอะไร ticket 500 อันนะครับที่เราทำจบกันไปเมื่อpart แรกนะครับแล้วก็จะเป็นพวกNPC หมีหรือว่าผึ้งอื่นๆนะครับอีกประมาณที่มีประมาณ9ตัวที่เราทำเสร็จไปแล้วนะครับเรามาทีนี้เรามาถึงไอตัว part 2นะครับ part 2ก็จะมี NPC เพิ่มมานะครับ NPC ที่เพิ่มมาก็จะมี5ตัวนะครับก็คือตัว Spirit Bear นะครับHoney Bear แล้วก็ Stick Bug นะฮะแล้วก็ Gummy Bee เอ้ย Gummy Bear นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยครับก็เป็นตัวBomber Bee Man นะฮะตัวที่อยู่ใน field ของในห้องของโอเน็ตนะครับที่เป็นห้องที่มีผึ้ง30 ตัวถึงจะเข้าได้นะที่อยู่ชั้นบน นะครับที่เข้าได้เป็นตอนกลางคืนนะครับNPC แยกก็มีเพิ่มมา5ตัวนะเห็นมือปะ <laughs> NPC แยกก็จะเพิ่มมา5ตัวนะครับและส่วนตัวของ B มัดเนี่ย นะของB Bear เนี่ยเขาเพิ่มมาอีก10 quest นะครับผมแต่ว่า วันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะมา ส่ง quest ของตัว NPC ให้ดูก่อนนะครับทั้ง4ตัวไม่รวม B มัดเอ้ยไม่รวม Bomber B Man นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัว Bomber B Man เนี่ยต้องทำ quest ให้เสร็จทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงตัว ไม่รู้ว่ารวมถึงตัว B Bear ด้วยหรือเปล่าหรือไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลองไปส่งดูนะครับพอส่ง quest อื่นๆจบแล้วนะเดี๋ยวลองไปส่งดูว่ามันสามารถส่งได้หรือเปล่าโอเคนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับใน game โอเคนะครับก็เข้า game มาแล้วนะครับก็อยู่กับตัวละครพนมนคนหน้าตาดีเหมือนเดิมนะฮะก็เดี๋ยวไปเปิดรังกันก่อนเลยนะฮะปึ้ง นะครับผม ตัวนี้รังพี่ก็เข้าสู่สภาวะเดิมแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่ quest หนึ่งครับที่ชื่อว่าเป็น quest ของตัว Honey Bear อะไรวะ Honey Bee นะครับเนี่ย Honey Bee นะครับมันจะมี quest อยู่ quest ย่อยอยู่ครับที่ต้องใช้ ทั้งหน้ากาก หน้ากาก honey นะครับหน้ากาก Gummy นะครับถึงจะทำ quest ได้นะครับแล้วก็ต้องมี ผึ้ง Honey Bee นะครับถึงจะทำ quest ได้นะครับไม่บอกนะว่า quest ไหนทำอะไรบ้างเพราะว่าน่าจะมีคนทำไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างหลายวันแล้วเดี๋ยววันนี้พี่มาส่ง quest ให้ดูเลยอย่างเดียวนะครับเพราะว่าพี่ทำเสร็จแล้วก็ดองไว้หลาย quest นะครับแม้กระทั่ง quest ของตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยพี่ก็ดองไว้นะครับเพราะว่า เหมือนพี่เคยไปส่งของ Polar Bear นะครับแล้วมัน คลิกเลยนะครับ หลุดเข้าไปเกือบจะส่ง gift ให้กับตัว Polar Bear นะครับ แต่ว่าพี่ขอดองไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้ไปส่งนะครับ เดี๋ยวมาส่ง quest กันเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัว Spirit Bear เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะพี่ว่ามันง่ายสุดเนี่ยครับ quest ของ Spirit Bear นะไปกันเลยครับ ดูซิว่าส่งแล้วเนี่ย มันจะได้อะไรบ้างนะ เราก็มาถึง พี่ Spirit Bear แล้วนะครับ ก็กดส่งเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง นะฮะเห็นปะอันนี้มันจะมีการให้ส่ง gift นะครับ อันนี้พี่ยังไม่ได้ส่งไปนะครับ ก็ talk แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราส่ง quest นะครับ เรียบร้อย กดอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง โอ้ นานเกิน อะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ว้าว <laughs> How lovely much นะครับ ก็โอเค ก็เขาจะเปลี่ยนพอส่ง quest ของ ไม่ได้ส่งเสร็จนะครับ พอในระหว่างที่ส่ง quest ของ Spirit Bear นะครับ อีตัวศาลเจ้าลมที่เราเคย donate เป็นประจำที่มันดูด้านๆเรียบๆเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแบบมีรูปหัวใจมีรูปโบตกแต่งขึ้นมานะครับ ให้ดูสวยงามน่าบริจาคมากขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ โอเคกดไปเลยแล้วกัน โอ้โห คุยนานจริงๆนะ Spirit Bear เนี่ย นะฮะ ก็จะมีของรางวัลตามนี้ฮะ ของรางวัลที่ได้นะครับ ก็จะมีตัว honey ครับ250 ล้าน honey เลยทีเดียวนะ แล้วก็gingerbread 5 อันครับ แล้วก็10 glitter ฮะ แล้วก็ field dice 5อันครับ แล้วก็ jelly bean 5อันครับ แล้วก็ super smoothie 1อัน นะครับ ที่เป็นของรางวัลได้มานะ แล้วก็ตัวเขาก็จะมีการ อะไรเขาเรียกว่า summon snowstorm ให้ด้วยแล้วกันนะฮะนี่เป็นไง แต่เราก็ไม่ได้ไปเก็บหรอก ปล่อยแม่มันนะฮะอ่ะเก็บซะหน่อยอ่ะเก็บซะหน่อยอ่ะหนึ่งอันพอนะครับ เรามาดูที่ตัวศาลเจ้าลม รูปแบบใหม่ของเรานะครับ ก็ดูเป็นสีสันสวยงามมากขึ้นนะ <laughs> มันจะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้า donate มากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็อ่ะมีพี่แบงค์เข้ามาในร่วมเฟรมอีกแล้วนะครับโอเค นะฮะโอเคนะ เรียบร้อย แล้วก็มันจะมีอะไรอ่ะเขาเรียกรู้สึกว่านะครับพอ เราส่ง quest ของ Spirit Bear เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตัวนี้ฮะ ที่เป็นมินิ game อันใหม่นะครับ ก็คือ Memory Match อันใหม่นะฮะที่มันอยู่ใน ส่วนของ กล่องหมายเลข 6 นะครับ นี่เห็นปะคืออันนี้เอง Memory Match อันใหม่ นะที่ต้องส่ง quest ของ Spirit Bear ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ ตอนแรกมันจะเล่นไม่ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับก็คือ ส่ง quest ของ Spirit Bear ไปแล้วนะฮะสามารถเล่นได้โดยใช้100 Snowflake นะครับเพื่อเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นกันเลยแล้วกันนะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ ตามสูตรพี่นะก็คือกดช่องเว้นช่องนะครับ กดไปกดไป นะครับ อันนี้ รู้สึกว่าไอ้ช่องที่แบบว่าไม่มีคู่หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นตัว gingerbread นะครับ นี่เห็นไหม ถั่ว ขนมปัง glitter field ได ไมโคร คือจะได้อันเดียวใช่ไหมเนี่ย ถั่ว ทานตะวันอยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้ไหมนี่ไง แล้วก็ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นถั่ว นี่ใช่ถั่วนะครับ ว้าวคุ้มค่าไหมเนี่ย ก็คุ้มอยู่นะเพราะว่า <laughs> ดีกว่าไปปั่นหาเองนะครับโอเคนะในส่วนของ Spirit Bear ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็คือที่เพิ่มที่พอส่ง quest แล้วได้มาก็คือเป็นของรางวัลประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตัว ศาลเจ้าลมนะครับมีความสวยงามฟุ้งฟิ้งมากขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถเล่นในส่วนของตัว Memory Match อันใหม่ได้นะครับMemory Match นะโอเค แจ๋วนะครับต่อไปนะเอาใกล้ๆเลยแล้วกันนะเป็น quest ของ Honey Bear นะครับที่เป็น NPC ที่ บีมัดเพิ่มมานะครับเดี๋ยวลองส่งเลยแล้วกันนะฮะ เปิด คือเป็นส่ง quest อันเก่าเฉย <laughs> นะฮะอ่ะนี่ไง ส่งแล้วจะได้อะไรอ่ะ อ๋อ อีตัวพวงหรีดของตัวหมีดำนะครับก็จะมีรูป เหมือนจะเป็น Honey Bee อยู่ข้างในนะเพิ่มรูปขึ้นมานั่นเองนะฮะแล้วกดไปเรื่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหมครับมี buff มีอะไรไหม รู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้นะฮะใช่ไหมเป็น buff นะคูณ2 convert rate นะครับครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว นะ น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับตัวหมีตัวนี้น่าจะเป็นของเราอยู่แล้วนะฮะคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น ได้เงินนะครับ99ล้าน นะครับ999,999นะครับแล้วก็บวก 99,999 treat นะครับผมแล้วก็ได้9 Gingerbread นะครับเลข9หมดเลยนะครับ9 Star Jelly ครับ9 Micro ครับ9 Oil นะครับแล้วก็ Active เป็น Convert Boost นะครับเป็นตัวเนี้ยที่พี่ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับนั่นแหละเป็น boost คูณ2นะครับนะฮะใช่ไหมเดี๋ยวดูดิ นั่นแหละ boost คูณ2เพิ่มเป็น2ชั่วโมงนะครับจากส่ง quest ธรรมดามันก็จะได้เป็นครึ่งชั่วโมงใช่ไหมอ่ะแต่อันเนี้ยคือเป็น2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งนะครับรวมกันเดิมด้วยนะครับแล้วก็ Summon Honey Storm ให้นะครับก็คือระหว่างส่ง quest หรืออะไรเนี่ยถ้าสมมุติว่า ส่งปุ๊บวิ่งไปเก็บเลยเนี่ยก็คืออาจจะได้ตัว ticket ประมาณอัน2อันหรือว่าได้เหรียญประมาณ 2-3 เหรียญอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเพราะว่ายืนฝอยอยู่นะครับ <laughs> นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนของตัว Honey Bee นะครับเดี๋ยวไปดูตรง พวงมาลัยแล้วกันนะเรียกว่าพวงมาลัยแล้วกันนะเพราะว่าเรียกว่าพวงหรีดมันจะดูเศร้าส้อยเหงาๆไป นะครับผมโอเค นะ เดี๋ยวมาดูพวงมาลัยนะครับ ก็จะสังเกตนะด้านในของพวงมาลัยเนี่ย มันจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นหน้าตาของตัว Honey Bee นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ เปรียบเทียบกับตัวเดิมอันนี้นะ เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้แล้วกันนะ เป็นตัวเดิม ตัวเดิมจะหน้าตาแบบนี้ก็คือไม่มีไอ้ตัว ไอ้หน้ายิ้มอยู่ข้างในนะครับ เราลองมาเปิดดูนะครับว่ามัน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม อะไรอ่ะ มูลค่าของไอ้นี่มากขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงนะครับไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นะครับ ต่อไปเป็นตัวอะไรดีฮะ stick bug ก็แล้วกันเนาะเอาไล่ใกล้ๆไปอ้าวโอเคนะ ต่อไปก็เป็นตัว stick bug นะครับ ก็ส่งกันเลยแล้วกันนะ quest ของ stick bug นะครับ ก็ กดเลยครับเห็นปะ มันจะมีรูป เหมือนกับ อะไรอ่ะเป็นตัว Stigmium นะครับ ก็คือรูปของ stick bug เนี่ยอยู่นะครับ แล้วก็มีป้ายเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าต้นคริสต์มาสอะไรนะอยู่นะครับ อาจจะได้เป็นพื้นที่พิเศษเพิ่มนะครับMy Stigmium are happy and reading ปล่อยมันนะครับ ก็ใครอยากรู้ก็ไปนั่นหลังของรางวัลก็จะมีประมาณนี้ พอส่ง quest แล้วนะครับ ก็จะได้เงินนะครับ50,000 ล้านนะครับ แล้วก็5 gingerbread ครับ50 ticket ครับผม แล้วก็250 bitterberry นะครับผม bitterberry อ่ะอยากได้เป็นนีออนมากกว่านะครับ แล้วก็บวก10 string ครับ แล้วก็บวก10 tropical drink ครับ แล้วก็บวก1 pineapple อันนี้จาก B Quip Inbox นะครับ ไม่เกี่ยวกับตัว Stick Bug นะครับ แล้วก็ พนมน has stand in Stick Bug Challenge นะครับ คือเหมือนกับเปิด Stick Bug ไปใช่ไหมหรือยังไงวะนะแล้วก็ Stick Bug Hat of the Cloverfield นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ไอ้แบงค์ตีไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวปล่อยไอ้แบงค์ตีไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ไปลองตีนิดนึงครับว่า Stick Bug ตัวนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่า เท่ขึ้นหรือเปล่า ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไงครับ มันจะมี bug เพิ่มมานะ เป็น buff ไม่ใช่ bug นะครับ เป็น buff เพิ่มความสามารถมานะ ใช่ไหมอ่ะ ตี stick bug ตัวนี้ใช่ไหม ก็อย่างตัวนี้ครับ เขาบวก 2,000 capacity ครับ บวก 1% instant bee gather convert ครับ แล้วก็บวก 1 honey per pollen ครับ บวก1% bee attack ครับ ที่8ชั่วโมงเลยทีเดียว นะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันมี buff อื่นอีกหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง มัน drop ได้จาก ลูกลูก ลูกลูกของตัว stick bug นะครับ ก็คือจากตัวเล็กนะ นี่เนี่ยได้อีกแล้ว นะไม่รู้ว่ามันมีอันอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้คือคูณ 4 แล้ว เหมือนเก็บไป 4 อันนะครับ ก็ capacity มันจะบวกมากขึ้นนะครับ เนี่ยใช่ไหม บวกขึ้นตามจำนวนที่เก็บนะ เมื่อกี้มัน 2,000 ใช่ไหมตอนนี้มัน 4,000 แล้ว นะมันขึ้นมาคูณ 4 แสดงว่า capacity เดิมอ่ะคือ 1,000 นะพอคูณจำนวนเข้าไปแล้วก็จะเป็น มากขึ้นนะครับผม นะครับก็น่าจะเป็น stick bug ที่เปิดจากตัว ข้างๆไหมข้างๆตัว stick bug ที่เราเปิดประจำอะฮะ อันนี้ไม่รู้นะ นี่คูณ5แล้วใช่นะกระเป๋าก็คูณตามจำนวนเลยครับไม่รู้ว่าทับกันได้สูงสุดเท่าไหร่นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้แบงค์ตีไปแล้วกันนะครับให้แบงค์ตีไปนะครับเดี๋ยวพี่ไปส่ง quest อีก quest หนึ่งแล้วกันนะจะได้จบเร็วๆนะครับ ก็ ของตัวต่อมานะครับของตัวต่อมาก็จะเป็นของตัว Gummy Bear นะครับ Gummy Bear ทิ้งไอ้แบงค์เลยนะครับ เพื่อที่จะมาทำ quest ตรงนี้ <laughs> วิธีการเข้าก็เหมือนเดิมเนาะโอเค นะฮะก็ตรงเข้าไปส่ง quest เลยแล้วกันนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับกดอันนี้ก็จะมีการให้ของขวัญด้วยนะครับให้ของขวัญด้วยนะเดี๋ยวค่อยให้ทีหลังแล้วกันนะครับขอส่ง quest ก่อนแล้วกัน นี่เห็นไหม ก็มันจะมีผลกับอีตรงที่เป็นมันอยู่หน้า Star Hall นะครับเวลากดแล้วล่ะ จานดาวเทียมที่มันเป็นสีน้ำตาลอยู่เดิมนะครับหรือตอนแรกมันไม่มีก็ไม่รู้นะมันจะกลายเป็นดาวเทียมที่เป็นสีเหมือนตัว gummy นะครับตัว gumdrop อะนะครับ ก็คือเขียวม่วงเขียวชมพูอะไรประมาณนี้นะของรางวัลก็ จะมีตัว ได้เงิน 50,000 นะครับ honey 50,000 ล้านแล้วก็50 snowflake นะครับแล้วก็บวก5 atomic treat นะครับไอ atomic treat ก็คือตัวไอคุกกี้เขียวๆนะที่พี่เคยพูดผิดไปนะตอนนั้นนะครับแล้วก็ บวก50กาวนะครับแล้วก็ บวก100 ticket นะครับแล้วก็บวก100 neon berry นะครับโอเค นะชื่นใจ neon berry นะครับจะได้ไปครับ ตัว Purple Potion นะครับแล้วก็ตัวสมูทตี้ต่างๆเมื่อกี้เห็นมีคำว่า return นะนี่ return to your hive นะเดี๋ยวลองกดดูว่า <laughs> กูจะไม่ทันขาดคำว่าจะกลับได้ไหมนะครับก็คือยังกลับไม่ได้นะก็ยังใช้วิธีการเดิมนะก็คือดิ้นออกไปนะเป็นการดิ้นออกไป กิ่งไกลเกินอ่ะโอเค ออกมาแล้วนะครับก็ ticket ก็เพิ่มขึ้นเนาะโอเคนะเราก็ไป จานดาวเทียมใหม่ของเรานะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ไปนะครับก็มาถึงแล้วตรงที่เขาเรียกว่าเป็น Active the Gummy Bacon นะไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับก็คือใช้ เป็นการ summon อะไรออกมาสักอย่างนี่แหละนะก็กดไปเลยปึ๊บปึ๊ก นะครับก็จะเกิดเป็นตัวหมี gummy พร้อมกับปืนใหญ่ที่เป็นตัว gummy นะครับเวลากดเปิดไปแล้วเนี่ยนะไอสัญลักษณ์ที่ Active ออกมาเนี่ยเป็นการเรียกปืนใหญ่ออกมานะครับแล้วก็เหมือนกับเสกผึ้งขึ้นมา เป็นผึ้ง gummy นะครับทั้งหมด3ตัว นะครับแล้วนี่มีการยิงปืนใหญ่ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้เห็นไม่รู้มีเนี่ยเพื่อนเห็นหรือเปล่านะมีการยิงปืนใหญ่นะไปที่ field เขาจะบอกนี่ครับยิงปืนใหญ่ไปที่ field clover นะครับเดี๋ยวเราไปดู clover กันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ๋อมันจะเป็นเหมือนกับการโปรย gumdrop เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ นะครับเหมือนการโปรย gumdrop เลยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราโปรยเองก็เผื่อได้มากกว่านี้นะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยที่ตรากตามทำกันมาแค่นี้เหรอโอเคเดี๋ยวลองกดดูแล้วกันนะมันจะมีการยิงไปที่อื่นอีกไหมอ่ะ มันหันก็บอกไปทางอื่นนะครับแต่ว่ามันไม่บอกไม่โชว์นะครับว่าข้อความไม่โชว์นะครับว่ามันยิงไปทางไหนนะครับแต่ว่าพี่เห็นเมื่อกี้มันน่าจะส่องไปทางMountain Top นะครับ Mountain Top หรือเปล่าไม่ใช่ว่ะ มันยิงมาที่ pumpkin นะครับเห็นปะเห็นเป็นลักษณะ gummy เลยฮะนะเราก็ตีหมากันไปนะครับกับแบงค์2คน ไอ้แบงค์ไม่แบงค์เรียนเหรอวะเนี่ย อ่ะโอเคนะสำหรับตัว gummy ก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็ที่อยากจะ ทำให้ดูนะครับก็คือการส่งกล่อง preset นะครับกล่อง preset ส่งสัก มันมี2กล่องนะจะให้ส่งตัวไหนดีวะ นะเดี๋ยวส่ง gummy ก่อนแล้วกันนะส่งตัว gummy นะครับเข้ามาเลยปึ๊สนะ quest ก็ยังยืนยันยืนยง นะครับก็กดไปตรง give preset to gummy bear นะครับผม แล้วก็กดปึ๊ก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 ไป อะไรบวก 10% อะไรเมื่อกี้วะ Coconut Fill Capacity 25% ครับบวก1and 10 กู ติ๊กบักไปแล้วปิดติ๊กบักไปแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูรวมๆแล้วกันนะครับ นี่มันได้ของรางวัลเป็นไอ้นี่ฮะ มีของรางวัลด้วยนะมีของรางวัลตอบแทนด้วยนะครับก็คือเป็นบวก10 Purple Potion นะครับแล้วก็บวก5 Neon Berry เอ้ยบวก50 Neon Berry ครับแล้วก็150 Gumdrop ครับแล้วก็บวก1 Gummy Grove ใช่ไหม Grove เดี๋ยวออกไปดูกันว่าไอ้ Honey Grove เนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างนะโอเคนะก็สามารถกดดูได้นะว่าตัวไหนของรางวัลเป็นอะไรนะครับแล้วก็ขาดของอะไรบ้างนะครับก็ไปเลือกดูเอานะครับของรางวัลสำหรับ Gummy Bear เมื่อกี้นี่ครับก็คือ Gummy Grove ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะก็เขาจะบวกความสามารถในการอะไรอ่ะบวก10นะครับ capacity 10% นะบวก 10% capacity นะครับแล้วก็บวก 25% นะเป็นcoconut fill capacity เท่ากับว่าถ้าเราไปยืน ใน field ของ capacity ไอใน field ของ coconut เนี่ย ไอตัวอุปกรณ์เนี้ยก็จะบวก ของเราเป็น 35% นะครับ capacity เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บวก10 กูเปอร์เซ็นต์ บวก10 กูนะครับบวก 10% กู แล้วก็บวก 1% นะครับ critical chance นะครับผม เหนื่อยใจ นะครับผม อะไรวะเนี่ยมันสายขาวชัดๆนะฮะไม่มีประโยชน์กับพี่เลยนะฮะ <laughs> มันจะมืดยังวะเนี่ยเดี๋ยวรอมืดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรอมืดก่อนแล้วกัน โอเคนะรอจนตีกงตีไก่เสร็จอะไรแล้วนะก็คือเวลามืดไม่มาสักทีนะครับก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้เป็นNight Bell เลยแล้วกันนะ <laughs> นะฮะอ่ะโอเคใช้ Night Bell เลยแล้วกันครับปึ้ง อ่ะ นะครับ ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเข้าไปในนี้ได้เลยฮะ เข้าไปในโซน 30 ตัวนะ ที่มีโอเน็ตยืนอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบเรืองแสงจนเราสามารถ โดดขึ้นไปได้นะครับที่เรารอมืดก็คือเราจะลองเอาของขวัญนะครับ มาส่งให้กับตัว Bumble Bee Man นะครับผมนี่ไง gift ได้ด้วยนะครับโอ้ no no I mean thank you but do not but hey โอเคช่างมันไม่เป็นไร คือ you ไม่รับ ของขวัญมีใช่ไหม you ไม่รับของขวัญมีโอเค แต่ว่าเราส่ง quest ไปครบ4 quest แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะรับ quest ของ Bumble Bee Man ได้หรือยังนะฮะ ก็ลองกดรับไปนะครับ โอ้โห ยาวเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูดิ มี quest ของ Bumble Bee Man ไหม ไม่มีนะครับ ส่ง quest ส่งของขวัญก็ไม่ได้นะครับ รับ quest เพิ่มก็ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร ถือว่าคุณปฏิเสธความหวังดีของผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเอาตัว ของขวัญเนี่ยไปส่งให้กับ Honey Bee Honey Bee นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะครับ ส่งเด้ boost อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือพี่ไปดูคลิปของคนอื่นมานะครับ เขาบอกว่า ในการที่จะส่งของขวัญให้ตัว Honey Bee เนี่ย เราต้องมี ไม่ใช่เราต้องมีดิเราต้องใส่หมวกนะครับ เป็นหมวก Honey นะครับ เพื่อที่จะไปคุยกับตัวผึ้ง honey นะครับ แล้วก็ จึงสามารถให้เป็นของขวัญได้นะฮะ หรือเปล่า ลองดูก่อน ลองดูก่อนนะฮะเขาจะมั่วด้วย <laughs> นะฮะ ก็เหมือนภาษาจะเปลี่ยนไปนะ แล้วก็ตัว gift ตรงนี้ก็ขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวกดส่งไปเลยครับ นะ ให้ของขวัญไปเลยตัว Honey Bee นานอย่างเล่า อ่ะ ได้แล้วนะครับ ของขวัญก็เป็นรูปร่างประมาณนี้ ถุงเหมือนถุงน้ำผึ้งเลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากตัวถุงน้ำผึ้งตรงนั้นนะฮะ จะได้เป็นบวก3 gingerbread bear นะครับ แล้วก็บวก5ไมโครนะครับ บวก1 honey bee jelly นะครับ ก็คือเป็นเจลลี่ของผึ้งตัวนี้นะฮะก็คือถ้าเอาเจลลี่ไปใส่ในรังก็คือเป็นผึ้งตัวนี้เลย แต่เราไปดูของขวัญนะครับ ของขวัญหรืออุปกรณ์ที่ได้จากผึ้ง honey bee กันก่อนนะ ที่ต้น คริสต์มาสนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะ โอเค กดย้อนเก็บไปเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้ ไหว13 12 นะครับ ของ honey ก็จะเป็นอันเลข 12 นะครับ ก็จะมีความสามารถก็คือนี่ไง bag of honey นะครับ ก็คือไอ้ถุงน้ำผึ้งตรงนี้เนาะ เข้าใจผิดเป็นบูทบูทก็ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่ามันไม่ได้ชื่อว่า bag of honey นะฮะ ตัว bag of honey ก็จะมี boost นะครับ ก็คือบวก 10 convert rate ครับผม บวก 10% capacity ฮะ แล้วก็บวก 5% mark duration นะครับ ก็คือทำให้เสา mark เนี่ยมันนานขึ้นอ่ะ นานขึ้นอีก 5%นะครับ แล้วก็บวก 10% honey form token นะครับ ก็ จากเดิมนะโทเค็นรูปน้ำผึ้งนะครับไม่รู้ว่าเราเคยได้เท่าไหร่นะมัน อาจจะสุ่มหรือตายตัวไม่รู้นะจากเดิมสมมุติที่100เหรียญนะครับอาจจะได้เป็นบวก 10% โอเค นะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการส่ง quest นะครับแล้วก็อุปกรณ์หรือว่าของตอบแทนที่ได้จาก quest BEESMAS นะครับจาก PC จาก NPC นะทั้งหมด4ตัวยังไม่ครบนะครับแล้วก็ น่าจะมีตัว part 2ของคลิปอันนี้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าขอละไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ตัว Bomber Bee Man เนี่ยมันยังทำไม่ได้นะครับเหมือนมันยังรับ quest ไม่ได้นะครับก็ เลยจบแค่4 NPC ตัวนี้ไปนะครับก็คือนะครับโอเคก็ถ้าใครนะครับคิดว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ ยังไงอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะก็เหมือนเดิมนะครับจะเป็น fan art ของน้องๆที่ วาดส่งพี่มานะครับก็ ยังไงช่วยกดไลค์รวมๆกันนะให้เป็นกำลังใจน้องด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บาย